โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเฟิร์สคุงนะครับ ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Blox fruits นะครับ ก็กับ ไอ ดี หลักของผมนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน แบบเป็นปีเลยแหละ ตั้งแต่ อี พี สิบเอ็ดอะผมก็ทำแค่นั้นเลย แล้วก็ไม่ได้อัดคลิป ไม่ได้ลงอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็เล่นไง ผมก็เล่นจนแบบมันตัน แบบตอนแบบโคตรเยอะเลยอะ ก็จะเป็นหมัดดาบแล้วก็ปืนนะครับ แล้วก็เผาก็ตันเหมือนกันนะครับ เฟืองตันนะครับ แต่ว่าจะมีบางเผ่าที่แบบผมไม่ได้ทำให้เทียร์มันตันนะครับ ก็เหลือแค่แปลงร่างเอง แปลงร่างส่ง quest แค่นั้นก็ตันละ แล้วก็มารีวิวรหัสให้ดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ นี่นะครับ ดาบผมก็ตันทุกเล่มเลยนะครับ ตีบวกทุกเล่ม ปืนก็ตันทุกเล่ม เอ้ย ตันทุกปืนดิ แล้วก็ตีบวกทุกปืนนะครับ มีหมดทุกดาบนะครับ ยกเว้นดาบโยรุสามดาบนะครับ นี่นะครับก็ตันจริงๆเลยนะครับ หกร้อย mastery ปืนก็ตันนะครับ ส่วนของแต่ง ของแต่งผมคือแบบอะไรอะมีแค่แบบของที่หาในเกมได้ปกตินะครับ แต่ว่าของที่กิจกรรมพวก เอ่อคริสต์มาสอะไรเงี้ย ผมยังไม่มีนะครับ คือแบบไม่มีเวลาทำอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ผมหายไปนานก็แบบ เป็นเพราะ เอ่อ โทรศัพท์ผมมันกากนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ได้โทรศัพท์ใหม่ก็เลยแบบมาอัดไง มาสานต่อ ที่ทำไว้นะครับ แล้วก็สีฮาคินะครับ ผมก็มีเกือบทุกสีเลยนะครับ ขาดแค่ ขาดแค่สี ขาดแค่สองสีนะครับ ก็แบบเป็นสีชมพูระดับ Legendary นะครับ แล้วก็สีชมพูของ เอ่อ กิจกรรมอะไรนั่นแหละ ลืมละ กิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับ ผมไม่มีเลยนะครับ โอเค มาดูฉายากันนะครับ ผมก็มีฉายาทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่าฉายานะครับ ก็ไม่ได้เก็บทุกอันหรอกครับ เพราะว่าบางอันก็หายากนะครับ หรือหาไม่ได้เลย ก็แบบเป็นของแรไปแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับ ฉายานะ โอเค game pass ผมก็มีดาบโยรุ เรือเร็วแล้วก็ mastery คูณสองนะครับ ดาบโยรุผมก็ทำเป็นโยรุขาวดำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ผมก็เหลือแค่รออัปเดตนะครับ ก็แบบใกล้ละใกล้อัปเดตแล้ว ก็เลยมาทำคลิปก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ก็อัปเดต ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แต่ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโยรุของผมนะครับ เปลี่ยนไปเลย ดาบโมเดลดาบมันแบบ มันแบบดูแบบ dark ขึ้นนะมันดูเท่ขึ้นนะครับ ลวดลายแบบดูแบบเป็นเอกลักษณ์มาก มาดู skill นะครับ เอ่อ อืม หรือว่ามันเป็นเพราะผมเล่นในมือถือหรือเปล่า มันก็เลยไม่ค่อยชัดเหมือนบนคอมนะครับ แต่ก็เหมือนจะเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ เฮ้ย ท่าชาร์จยังเท่เลย ว่าท่าชาร์จอย่างเท่อะ แต่มาดูนะครับว่า ดาบอื่นเปลี่ยนไปไหม นี่ครับ โยรุจิ๋ว โยรุจิ๋ว มันแบบเหมือนโยโยรุจิ๋วไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ สามดาบ เฮ้ย เวอร์ สีสวยจัด อัปเดตที่แล้วคือแบบสีโคตรจืดชืดเลยนะครับ แต่นี้คือแบบ สีเป็นไฮไลท์มากเลย เวอร์ สวยจัดเลย skill ดาบก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่องอื่นก็แบบมีรีวิวเยอะแยะกันถมไปนะครับ ก็ไปหาเกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เลเวลเหมือนจะยังไม่ตันนะครับ แล้วก็เบิกเรือไปเลยนะเฮ้ย เหมือนว่าเรือจะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็แบบสวยจัดเลย แต่ว่าผมว่าเรือเล็กมันสะดวกกว่านะ แบบมันเล็กไง เฮ้ย เรือบินได้ว่ะเหี้ยโคตรเวอร์ เวอร์จัดเลย แล้วก็ไปเกาะใหม่กันเลยนะครับ ผมก็จะไปฟาร์มเลเวลให้ตันก่อนนะครับ จะตันหรือเปล่าไม่รู้อะ เอาให้แบบเยอะๆเลย เกาะใหม่ก็แบบสวยจัดเลยเหมือนในตัวอย่างเลยอะผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมี เอ็น พี ซี ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่ก็เอาไว้ก่อน อย่างแรกแล้วก็ต้องมาฟาร์มเลเวลกันก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเกาะใหม่นะมันฟาร์มยากนะครับ ผมก็เลยมาฟาร์มที่เกาะโกโก้นะครับ ก็ฟาร์มผลพระไปในตัวด้วยนะครับ ก็ผมใช้พระไม่ตื่นนะครับ เพราะมันฟาร์มง่ายกว่านะ ฟาร์มผลพระก็แบบเอาให้ตันเลยนะครับ เวลก็ขึ้นไปด้วยนะผมก็ได้แวะมาสุ่มผลนะครับ ก็ได้ผลโมจิมานะครับ ก็แบบดวงดีจัดเลยนะครับ เหมือนโมเดลผลปีศาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็แบบเท่จัดเลยแบบ มีลูกตาอะไรเงี้ย เก็บไว้ดีกว่านะครับ มาดูนะครับ นี่เหมือนจะเปลี่ยนไปแบบทุกผลเลย โมเดลโอเค ฟาร์มต่อดีกว่านะครับ ผลพระของผมก็ใกล้ mastery ตันแล้วนะครับ ก็อีกแค่หนึ่ง mastery นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ mastery ตันที่เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับผลพระนะครับ บุตด้าอะไรเงี้ยก็แบบโห easy นะครับ ถ้าผลพระเนี่ย แต่ไม่รู้นะครับว่าผลอื่นเนี่ย จะ easy หรือเปล่า ก็แบบแต่ละผลนี่แบบฟาร์มยากจัด โอเคครับผมก็แวะมาส่ง quest เผ่านะครับ ส่ง quest เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งอีกนะครับ ผมก็แปลงร่างแล้วก็แบบ ส่ง quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ตันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แบบ เผ่าสกายตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาสุ่มเผ่ากันเลยนะครับว่าจะได้เผ่าอะไร หวังว่าจะเป็นฉลาม เอ้ย ได้เผ่า shark นะครับ เผ่าฉลามนะครับ หรือที่ทุกคนเรียกว่าเผ่าปลานะครับ ผมก็ได้มาที่ ทะเล นะครับ นอกทะเลอ่ะ หลังเกาะใหม่นะครับ ก็จะแบบ เหมือนเป็นอีเวนต์ทะเลนะครับ อัปเดตใหม่ก็แบบมีอะไรแบบปริศนาเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็นั่งเรือมากับเพื่อนนะครับ ก็มืดจัดเลยคือแบบ มาที่ระดับหกคือแบบมืดจัดเลย มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้มืดตื้อๆเลย ก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนผมหาอะไรอยู่เนี่ย ก็น่าจะเป็น monster ไม่แน่ก็เกาะแหละครับ ว่าอะไรประมาณนั้นแหละ เหมือนจะเจอแล้วนะครับ ที่ตามหาก็น่าจะเป็น เจ้าเอ่อ บอส บอสทะเลอะไรสักอย่างนั่นแหละ เป็นปลาหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เป็นเหมือนปลาฉลามนะครับ เลือดอย่างเยอะเลย ก็แบบ โห เหมือนตีแอดมินอะ ว่าถ้าพาคนเดียวว่าไม่น่าไหวแน่นอนอะ ตรงนี้มีแบบสามพาสามคนไงก็เลยแบบ อาจจะเอาอยู่ คือมันดูดแรงมากเลยนะครับ จะมาดูนะครับว่ามันจะ drop อะไร แต่ที่รู้ๆคือแบบ โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหลอด โอเคนะครับ ก็ได้เบลมาด้วยนะครับ เจออีกแล้วนะครับ เจ้าบอสฉลามตัวนี้นะครับ ก็พยายามตีมันแบบ อันนี้ไม่มีพระช่วยนะครับ มีแค่พระผมคนเดียวเนี่ย โอเคครับก็ เหมือนจะมี เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นที่ครับ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ครับดีกว่า เป็นสร้อยเปล่าใช่ไหม เอาไว้ใส่อะ ของแต่งแน่นอน นี่นะครับ เป็นของแต่งจริงด้วย โอเคครับ ก็มาดูอันที่สองดีกว่านะครับ อันที่สองเหมือนแบบ ขาดลูกตาหรือเปล่า เป็นลูกตาไม่รู้เหมือนกันครับ drop จากไหน น่าจะ drop จากฉลามแล้วมั้ง โอเคครับ ผมก็ได้ครับอันที่สองแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะมาครับอันที่สามนะครับ ลูกตาก็ drop จากบอสฉลามนะครับ แต่ว่ามันโอกาส drop ยากอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ได้เป็นเหมือนสมอเรือมานะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เมื่อครับสมอเรือได้แล้วนะครับ สมอเรือที่เป็นวัตถุดิบเนี่ย เราก็ต้องไปหาบอสฉลามที่มีเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ให้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะ drop เป็นอาวุธนะครับ อาวุธใหม่เป็นสมอเรือนะครับ ซึ่งต้องใช้สองคนนะครับ อย่างน้อยสองคน คือแบบคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะครับ แค่ตัวปกติก็ตายเลยนะครับ อันนี้คือแบบ เลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นี่แบบเยอะมาก โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเจ้าสมอเรือนะครับ ใช้เวลาตีแบบค่อนข้างนาน ใช้เวลาหาก็นานเหมือนกัน โหดูดิครับ แบบโมเดลสวยจัดเลยครับสำหรับเจ้าสมอเรือเนี่ย โอเคครับผมก็ฟาร์มจนแบบ ได้ skill ครบแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง skill X skill X เหมือนจะ จับทุบนะครับ skill Z เหวี่ยงนะครับ เหมือนคล้ายๆผลโมจิเลย ผมว่าใช้แทนผลโมจิได้เลยนะเนี่ย skill เนี่ย โอเคครับ ผมก็ได้ไป เซิร์ฟทั่วไปนะครับ เซิร์ฟที่แบบที่มีคนเยอะแยะเขาก็พามา ไปตีเลเวียธานมานะครับ แล้วก็ลากหัวใจมานะครับ ลากหัวใจไปที่เกาะนะครับ ซึ่งบอสมันก็แบบ ถึกทนมากเลยนะครับ นี่ครับผมก็ได้ เลเวียธาน Heart มานะครับ เป็นหัวใจเลเวียธาน แล้วก็มาที่ห้องลับนะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งผมวัตถุดิบไม่ครบนะครับ หัวใจเลเวียธานก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ชื่อแม่งเรียกยากชิบหายเลย โอเคครับ ผมก็ไปหาวัตถุดิบมาแล้วนะครับ วัตถุดิบครบแล้ว แต่ว่าเงินไม่ครบนะครับ ไปหาเงินมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ใช้เงิน ห้า ล้านเบลี แล้วก็ ห้าพัน แฟกเมนต์นะครับ ก็จะได้เป็นหมัดใหม่มานะครับ หมัด ซังกุนอาร์ต ประมาณนี้ ชื่อมันอ่านยากที่หายเลย เออคือแบบหมัดเท่จัดเลยนะครับ ลองมาต่อยดูนะครับ เฮ้ย เวอร์ คือแบบ มันต่อยไกลอ่ะ แบบ ยืนนิ่งๆได้เลยอ่ะ เพราะผมว่ามันใช้แทนผลพาได้เลย หมัดเนี้ย โกงจัด mastery ขึ้นรัวๆเลย โอเคครับ ผมก็ได้มาฟาร์มเอ่อสมอเรือนะครับ ใกล้ตันละ อีกแค่มาร์ทเดียวเองนะครับ โอเคครับ ผมก็ฟาร์มจนมาร์ทตันหกร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาตีบวกนะครับ ตีบวกสมอเรือนะครับ โอเคครับ ก็อัปเกรดเรียบร้อย แล้วก็มาดูหมัดกันนะครับ หมัดที่ผมได้มานะครับ ผมก็ฟาร์มจนได้ skill มาละ คือแบบ skill มันเท่จัดเลย โคตรเวอร์เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็มาฟาร์มหมัดให้มันตันนะครับ ก็เหลืออีกแค่ mastery เดียวนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ หมัดซังกุนอาร์ตก็ตันที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ไปหาคำแปลมาแล้วนะครับ มันอ่านว่า เอ่อ อะไรวะ หมัดศิลปะล่าเริงนะครับ อันนี้ผมก็ไปตีเลเวียธานมานะครับ ก็ drop เป็นเกล็ดของเลเวียธานมานะครับ ซึ่งเอามา craft กับ เอ็น พี ซี อีกตรงนึงนะครับ ก็จะ craft เป็นเรือนะครับ เรือที่ใช้ลากหัวใจนะครับ โอเคครับ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูเรือกันเลยนะครับ ก็เห็นไปก่อนหน้านี้ละ เบิกเรือนะครับ น่าจะอยู่อันนี้แหละ Beat Hunter นี่นะครับ เรือลากหัวใจนะครับ ก็แบบสวยใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบาย